อ่ะนักศึกษาครับ วันนี้เราจะมาทำในส่วนของ หัวรายการเช่านะครับใน part ที่ หนึ่ง คราวนี้ครูให้ดูหัวรายการเช่าก่อนนะครับ โดยปกติแล้วหน้าของรายการเช่าเนี่ยจะมีลักษณะเป็นอย่างนี้ นะครับ ขั้นตอนการใช้งานก็คือกดที่ปุ่ม สร้างข้อมูลใหม่เห็นไหมครับ จากข้อมูลที่เคยบันทึกไว้แล้วก็จะเป็นข้อมูลว่างเปล่าทั้งหมดเลยนะฮะ ต่อไปนะครับให้เราทำการเลือกรหัสลูกค้าครับ ว่าเออลูกค้ามาใช้บริการแล้วลูกค้าลูกค้าชื่ออะไรนะ ชื่อตวงรัตน์หรือเปล่า คลิกปุ๊บ อ่าโอเคเห็นไหม ชื่อพันนารายหรือเปล่านะครับ อันนี้คือลูกค้าของเราเห็นไหมข้อมูลจะเปลี่ยนไป ต่อมาครับก็ทำการใส่เลขที่ใบเช่า นะครับอย่าให้มันซ้ำกันแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็วันที่ต่างๆ ต่อมาครับให้เราทำการคลิกว่าลูกค้าคนนี้จะเช่ารถนะครับ อย่างเช่นเขาจะเช่า Honda พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ คลิก นะครับ เห็นไหมจะมีรายการนะครับ วันที่คืนอ้าวเช่าวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ครับ คืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็กดแท็บไปครับ คิด สาม วันนะครับ วันเช่าวันละ ห้าร้อย บาท แล้วก็ เป็นจำนวนเงินค่าเช่าทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะครับ มีโอกาสเป็นไปได้ครับว่าลูกค้าจะเช่า สอง คันเลยนะครับอ่านี้เช่า ยี่สิบสี่ แล้วก็คือ ยี่สิบห้า นะครับ ก็จะเป็น หนึ่ง วัน สี่ร้อย บาทนะครับ แล้วก็ยืนยันการขายนะครับ แค่นั้นเอง อันนี้ก็คือในส่วนของ การทำรายการเช่านะครับ เรามาทำรายการเช่ากันนะครับ ขั้นตอนแรกเลย นะฮะ ให้ ให้เราทำการกลับไปตรวจสอบนะครับว่าในตารางบิล sub แต่ณตอนนี้ในเรื่องของการเช่าครูเช่า ครูตั้งชื่อตารางเป็น rent ที่แปลว่าการเช่าครับ แล้วก็ list คือรายการเช่า นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือหัวการเช่าครูตั้งชื่อตารางว่า rent ให้เราไปทำการดับเบิลคลิกครับ และลองดูซิว่าอ่ะครูลบข้อมูลลงก่อนนะ ลองดูซิว่า รายการเช่าเนี่ยสามารถคลิกข้อมูลลูกค้าได้แบบนี้ไหม ถ้าคลิกไม่ได้เราไปทำการ จัดการกันครับ คลิกขวาครับ แล้วก็ทำการเซฟไปนะครับ คราวนี้ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ให้เราไปแก้ความสัมพันธ์ก่อน ความสัมพันธ์ที่เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่าง ตารางเช่าหรือบิลนะครับ ในส่วนของการขาย แล้วก็ Member หรือ Customer นั่นเอง ให้เราทำการคลิกแล้วก็ลบเส้นความสัมพันธ์ก่อนนะครับ แล้วก็คลิกขวาเซฟ เพื่อจะทำการแก้ไข มิฉะนั้นมันจะไม่ยอมให้เราแก้ไขครับ ก็ทำการเซฟ อ่ะ โอเค คลิกขวาหน้าดีไซน์ ตอนนี้เราจะ กำหนดรายการ รหัสของสมาชิกครับ ให้เป็นแบบ Lookup Wizard และใช้ฐานข้อมูลที่เราได้ทำการสร้างไว้ โดยการคลิกที่ choice ที่ หนึ่ง ครับ และทำการคลิก next ต่อมาครับ เราก็ดูว่าเฮ้ยข้อมูลสมาชิกของเราตั้งชื่อว่าอะไร ณ ตอนนี้ครูตั้งชื่อว่า member ครับทำการคลิก ต่อไปครับ เวลาคลิกเลือกลงมา เราต้องการให้อะไรแสดงบ้าง ครูต้องการให้ หนึ่ง รหัสครับ ชื่อครับ แล้วก็อายุครับ อยากจะรู้ว่าลูกค้าอายุเท่าไหร่บางทีนะครับ ลูกค้าอายุเด็กเกินไปนะครับ และก็ทำการกด next พอกด next เรียบร้อยครับ ให้เราทำการเรียงรหัสของสมาชิก หรือรหัสของลูกค้าของเราครับ และเลือก ascending เรียงรหัสจากน้อยไปมาก กด next ครับ ต่อมาครับ เราจะเห็นว่าข้อมูลที่เราทำการเลือกมาเมื่อกี้นี้ ก็จะมีรหัส มีชื่อ มีอายุ แต่ตอนนี้รหัสของข้อมูลถูกบังไว้ครับ ให้เราทำการ check box ออก รหัสของสมาชิกจะปรากฏครับ ก็เรียงข้อมูลให้สวยงาม กด next และทำการกด next และก็กด finish ครับ อ่ะโอเค ต่อไปครับ โปรแกรมจะทำการถามเราว่า เมื่อคุณสร้างความสัมพันธ์แบบ relationship แล้ว ให้เราสร้างความสัมพันธ์ในขณะที่เซฟด้วยไหม ตอบ yes ครับ เราลองดูกันครับว่าเลขที่ใบเช่า ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ครับ และก็รหัสลูกค้าแอบเห็นไหม มีอายุด้วย มีชื่อด้วย แล้วก็คลิก หนึ่งศูนย์สามปุ๊บ เห็นไหมฮะ หนึ่งศูนย์สี่ปุ๊บ นี่คือการทำรายการเช่านะครับ ให้เป็นแบบ Lookup Wizard อ่ะ ตอนนี้ให้ทุกคนทำการกรอกข้อมูลครับ สัก ห้า รายการเนาะ เดี๋ยวเราจะไปทำ query กันนะครับ ข้อมูลอย่าซ้ำกันนะครับ อ่ะ ต่อมา อันนี้ครูล็อกไว้ให้ใส่ได้แค่ สาม ตัวนะครับ อ่ะ โอเค คลิกขวา save ครับ และ part ต่อไปเราไปทำ query กันครับ